สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ้าวก็สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผม ฟันธงชุดคัดสรุปล่างให้สมาชิกได้รับชมกันแล้วพร้อมตัวเน้นๆเลขเด่นตัวเดียวเลยล่าง ทีนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่นล่างแค่ตัวเดียว เป็นตัวไหนสมาชิกอยากรู้ชุดสรุปล่างผมก็ไปย้อนดูได้นะเมื่อวานนี้ผมลงให้ไปแล้วทีนี้ผมจะมาฟันเน้นๆตามสูตรนะครับเด่นล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะชนกันให้สองสูตรเลยนะสมาชิกนะ แล้วผมก็ใช้จริงด้วยงวดนี้สองสูตรนี้ชนกันแค่ตัวเดียว นะมันชนกันแค่ตัวเดียวอีกนะฮะสองสูตรนี้ชนกันแค่ตัวเดียวนะงวดไหนที่ไม่ชนนะครับ ก็จับเป็นคู่ชุดได้เลยนะฮะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรแรกได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขแปดเนี่ยมันไม่ชนกันจับเป็นคู่ชุดได้ชุดเดียวเลยศูนย์ แปดพ้นออกศูนย์ แปดนะ งวดนี้มันชนกันที่เลขหกนะหกก็มาที่หลักสิบงวดนี้มันชนกันแค่ตัวเดียวดูให้มันจบนะฮะเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะสูตรนี้จะชนกันสองสูตรนะฮะเลขเด่นวิ่งล่างตัวเดียวสองสูตรจะเป็นสูตรใหม่แต่ผมใช้จริงนะครับผมการันตีเพราะว่าผมทำสูตรไว้ดูนะครับมันมาตามนี้จริงผมก็เลยลงให้นะครับ ถ้าใครชอบก็นำไปใช้ไม่ไม่ชอบนี่มองผ่านนะฮะสมาชิกนะอ่ะ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องนะคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะถูกผิดยังไงกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะสำหรับสูตรนี้ผมใช้จริงนะผมบอกไว้เลยนะฮะสูตรเด่นล่างตัวเดียว ชนกันสองสูตรนี้ นะครับถึงจะลงให้เป็นงวดแรกแต่ผม นะได้ผ่านการทำเข้าโปรแกรมรันไว้ดู มันมาจริงตามนี้ผมถึงกล้าลงนะฮะส่วนงวดที่จะถึงนี้มันจะมาหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณาไปตามสูตรแต่ผมฟันธง เด่นล่างตัวเดียวก็คือสองสูตรนี้เลยชนกันที่ตัวเดียวเอาไปดูกันฮะ งวดแรก สูตรเด่นล่างตัวเดียว งวดที่หนึ่งอ่าสูตรที่หนึ่งได้เลขห้า หาสูตรที่สองก็ได้เลขห้าฮะสมาชิกนะ ผมแบ่งนะฮะ ผมแบ่งสีสูตรที่หนึ่งสีน้ำเงินสูตรที่สองนี่สีดำนะ <laughs> ปากกาเมจินะ ไม่สับสนนะสมาชิกนะอ่ะ สูตรอ่าสูตรแรกวิ่งล่างตัวเดียวเลขห้าสูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขห้าชนกันที่เลขห้าผลออกเจ็ดห้าครับเป็นเด่นล่างมาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะมาได้ทุกหลัก อ่าอันนี้เลขอ่า ห้ามาที่หลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะมาที่หลักหน่วยล่าง มาได้ทุกหลักสองสูตรชนให้ นะครับ เอามาต่อกันงวดที่สองนะฮะสูตรเด่นวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองนี่ได้เลขศูนย์อ่ะงวดที่สองนี่ไม่ชนกันนะฮะสูตรแรกห้าสูตรที่สองศูนย์จับคู่ชุดเดียวเลยห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับพ้นออกห้าศูนย์นะฮะ อ่ะสูตรแรกห้ามาที่หลักสิบ ล่างอ่ะ สูตรที่สองศูนย์นะฮะมาที่หลักหน่วยล่างก็ ถือว่า มาครับ ทั้งสองสูตรเลยที่สิบหน่วยล่าง วันนี้มาทั้ง สองสูตรเลยเพราะว่างวดไหนที่มันไม่ชนกันนี่ก็จับเป็นคู่ชุดเลยได้ชุดเดียวนะสมาชิกนะที่สิบหน่วยล่าง นะครับ <coughs> อ่ะ อ่ะก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่น ผมต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะด้วยดีเสมอมาทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงใครที่ติดตามนะฮะ เป็นสมาชิกเก่า นะครับผมก็ยิ่งขอบคุณ นะเป็นอย่างสูงเลยนะสมาชิกนะที่ติดตามกัน ด้วยดีเสมอมา ถึงนะครับงวดไหนสูตรนะชุดสรุปจะไม่เข้า งวดไหน ชุดสรุปเข้าสมาชิกก็ยังติดตามด้วยดีเสมอมาถึงสูตรจะถึงสูตรจะหลุดถึงสูตรจะเข้าสมาชิกก็ยังติดตาม นะครับและคอยให้ คอยเป็นกำลังใจให้แอดทอนด้วยดีเสมอมาผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะสมาชิกนะจากใจจริงของผมเลยนะครับก็ยังไงก็ฝาก ติดตามกันไปเรื่อยๆนะก็จะมีสูตรนะเดี๋ยวปีหน้านี้นะเดี๋ยวผมจะทำให้สูตรให้มันหลากหลายกว่านี้นะสมาชิกนะเพื่อสมาชิกจะได้เป็นแนวทางนะ อ่ะงวดที่สามสูตรแรกวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหนึ่งสูตรที่สองก็ได้เลขหนึ่งฮะชนกันที่เลข หนึ่งทั้งสองสูตรเลยงวดที่สามพอดอกหนึ่งห้าอ่ะ งวดแรกอ่าสูตรแรก หนึ่งก็มาที่หลักสิบล่างสูตรที่สองเลขหนึ่งอีกอ่ะก็มาที่หลักสิบล่างนะเพราะมันชนกัน อ่ะถูกเป็นงวดที่สามถูกงวดที่สาม มาต่อกัน <coughs> นะ งวดที่สี่นะ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรแรกได้เลขเจ็ดนะสูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขศูนย์ผลออกเจ็ดศูนย์อ่ะมันไม่ชนกันนะฮะสองสูตรนี้ นะครับสูตรแรกได้เลขเจ็ด เจ็ดก็มาที่หลักสิบล่างนะครับ อ่าสูตรที่สองได้เลขศูนย์นะศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยล่างนะตามสูตร อ่ะ ครบงวดนี้ นะสมาชิกนะดูดีๆนะฮะที่ผมย้อนให้ดูนะสมาชิกนะดูดีๆนะฮะ ว่า งวดไหนมันมาครบแล้วก็งวดไหนที่ นะครับ มันมาแค่หลักเดียว นะครับ <coughs> งวดที่สี่นะมาครบนะครับ ทั้งสองสูตรเลย นะครับ เอามาต่อกันงวดที่สาม เอ้ยงวดที่ห้า งวดที่ห้าสูตร วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขหกนะสูตรที่สองก็ได้เลขหกอย่างฮะอ่ะงวดที่ห้านี่มันชนกันที่ตัวเดียว เลขหกผลออกหกสี่ อ่ะสูตรแรกหกนะก็มาที่ อ่ะหลัก อ่ะ สิบล่างอ่ะ สูตรที่สองหกก็มาที่หลักสิบล่าง อ่ะ ถูกฮะเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่ <coughs> ห้า ถูกเป็นงวดที่ห้า เอามาต่อกันงวดที่หกก็คืองวดที่ผ่านมาสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาสูตร วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขแปดนะฮะ อ่ะมันไม่ชนกันฮะงวดนี้จับคู่ชุดเลยชุดเดียวศูนย์แปดแปดศูนย์พอออกศูนย์แปดนะอ่ะ หลัก เลขศูนย์มาที่หลักสิบล่างเลขศูนย์มาที่หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเลขแปดมาที่หลัก หน่วยล่าง ที่หลักหน่วยล่าง ครับ อ่ะ วันนี้ก็มาครบอีกนะสมาชิกนะมาครบอีก ถูกเป็นงวดที่หกครับ ตามสูตร อ่ะ งวดที่จะถึงนี้สองสูตรนี้ ตามที่ผมเกริ่นไว้ฮะเลขมันชนกันนะสมาชิกนะเลขมันชนกันแค่ตัวเดียว ฮะเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์นะฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาวิเคราะห์ว่า มันเป็นไปยังไงมายังไงสูตรนี้นะฮะทำไมมันถึงสลับกันมาแบบนี้นะฮะอ่ะ ไปดูงวดที่จะถึงนี้สองสูตรแล้วเลขตัวไหน ชนกันที่ตัวไหนอ่ะ เด่นวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะสมาชิกนะวิธีทำนะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักร้อยบนอีกสองครั้งนะ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะสำหรับสูตรแรก วิ่งล่างตัวเดียว เอาบวกกันดูเจ็ดบวกแปดลงท้ายด้วยเลขห้า นะ ห้า บวกแปด ลงท้ายด้วยเลขสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับก็ลงท้ายด้วยเลขแปดนะสมาชิกนะ ลงท้ายด้วยเลขแปด อ่ะเด่นล่างสูตรที่หนึ่งได้เลขแปดนะสมาชิกนะได้เลขแปด เอามาดูต่อกันกับสูตรที่สองนะสูตรที่สองวิธีทำนะ นำหลักสิบล่างนะบวกกันสองครั้งนะมาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่นะสมาชิกนะเอาบวกกันดู ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดนะก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดก็ได้ห้า ห้าบวกเก้าก็ได้สี่นะสี่ มาบวกเลขสี่คงที่นะฮะก็จะลงท้ายด้วยเลขแปดอ่ะ เหมือนที่ผมได้ นะครับเกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปว่างวดนี้เลขสองสูตรนี้ชนกันที่เลขตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ผมนะครับ มั่นค่อนข้างมั่นใจก็คือเลขแปดทำไมถึงผมค่อนข้างมั่นใจเพราะผมสรุปให้ไปแล้ว <laughs> ผมไม่เด่นตัวเดียวเลยครับเลขล่างแปดนะสมาชิกนะแล้วก็ชุดเดียวเลยที่ผมให้เน้นก็คือแปดสาม นะแปดสามสามแปดกลับด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ สำหรับสูตรนี้ชนกันที่เลขแปดนะฮะใครที่ชื่นชอบเลขแปดล่างนะก็แคปสูตรไว้นะสูตรมีวิธีทำให้สมาชิกอย่างชัดเจน นะ แต่พอหวยออกมามันจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่า สูตรมันพาไปแบบนี้นะก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาถามใจตัวเองว่าชอบว่าชอบเลขแปดไหมฮะสมาชิกงวดนี้ล่างถ้าถามใจตัวเองแล้วว่า นะครับเออเลขแปดทีนี้ก็ชอบอยู่แอดว่างั้นถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอา นะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะสมาชิกนะเพราะผมทำตามสูตรนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวของผมผมก็ให้เด่นแปดตัวเดียวด้วยชุดสรุปนะฮะเลขเด่นตัวเดียวล่างก็คือเลขแปดนั่นเองนะผมสรุปให้เมื่อวานนี้ไปย้อนดูได้ นะครับผมให้เด่นตัวเดียวก็คือเลขแปด นะก็นำสองสูตรนี้มาชนให้นะฮะอ่ะสูตรแรกนะปากกาสีน้ำเงินได้เลขแปดนะสมาชิกนะได้เลขแปด อ่ะสูตรที่สองปากกาสีดำนะก็ได้เลขแปดเหมือนกันงวดนี้เลขชนกันที่เลขแปดทั้งสองสูตรเลยส่วนมันจะมาหรือเปล่าฝากสมาชิกพิจารณา ไปตามสูตรนะสมาชิกนะ ถ้าสูตรผิดกราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ ลงจริงให้งวดนี้งวดแรกนะชนกันให้งวดประจำที่สิบหกนะฮะทับสิบสองทับหกห้าอาสมาชิกเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้สมาชิกได้ดูไปพร้อมๆกันงวดแรกสูตรบัญชน นะมาที่หลักหน่วย นะงวดที่สองไม่ชนนี่ฮะ มาตัวเดียวมาคู่อันนี้ไม่ชนมาคู่ งวดนี้ชนมาตัวเดียวงวดนี้ไม่ชนเป็นคู่เลยเจ็ดศูนย์งวดนี้ชนกันตัวเดียวหกก็มาที่หลังงวดที่ผ่านมานะครับไม่ชนจับเป็นคู่อันนี้ อันนี้ มาตำแหน่งเดียวอันนี้มาคู่ คู่ชุดเลยตำแหน่งเดียวอันนี้มาคู่ชุดมาตำแหน่งเดียวแล้วก็มาคู่ชุดอันนี้มาตำแหน่งเดียวก็คือชนกันที่ตัวเดียว แปดผมคิดว่า น่าจะมาที่หลักสิบล่างนะฮะสมาชิกนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมฟันให้หลักสิบล่าง ก็คือเลขแปดผมว่า นะตามสูตรผมน่าจะมาที่เลขหลักสิบนะฮะเลขแปดนี้ถ้าใครคิดว่าแปดดับสิบก็ไปวางไว้ที่หลักหน่วยก็ได้นะสมาชิกนะเพราะว่ามันชนกันที่เลขแปด ถ้าสูตรมานะฮะสมาชิกนะถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่านผ่านไปนะเอาพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับ สูตรหวยนะฮะจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ